เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะนี่ต้อนรับสู่ Mister Freud Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม MapleStory M อีกเช่นเคยนะฮะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยวิลาโนนะฮะฮีโร่ของเราเนี่ยจะเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะฮะ ตอนนี้ เก้าสิบเก้า กับ จุดไม่ใช่ เก้าสิบเก้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ แปดสิบเอ็ด <laughs> ลุ้นชิบเป่งเลยกำลังจะเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ โดยที่ ไม่ได้ใช้เพชรสักเม็ดเลยนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ ซื้อแพ็กเกจใดๆเลยนะฮะจริงๆ ถ้าผมมีทุนมากกว่านี้ผมตีบวก Star Force ให้ แปดสิบ เนี่ยมันน่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เร็วกว่านี้อีกนะ แต่ว่า อ่าเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ ในเวลากี่วันอ่ะ มัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ประมาณ ห้า วันเนาะ แล้วยังไม่รวมที่ว่าผมแบ่งเวลาไปเล่น Shadower กับ Mage Eye Lightning จน เลเวลร้อยทั้งคู่ด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นความเร็วที่น่าพอใจนะฮะ ก็ตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมเข้ามาอัพ skill ก่อนนะฮะ ผมอัพ Raging Bow เอาไว้เก็บเลเวลนี่แหละนะฮะ โอเค อันนั้นไม่ใช่ประเด็นนะฮะ ประเด็นในวันนี้คือเรานะฮะ เมื่อเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเฝ้าคอยมากที่สุดคอยกว่าหมาป่าเอรานคอยมากกว่ามังกรของอีวานอีก เพราะว่า ผมเฝ้ารอนะฮะวันที่จะมี Explorer คลาสอื่นๆเข้ามานะฮะ เพื่อที่เราจะได้เอา Red Draco ไปให้ Night Lord เราขี่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกมาหลายรอบแล้วแหละว่าเมื่อก่อนน่ะตอนที่เซิร์ฟเวอร์มันเปิดใหม่ๆเนี่ยพวกคลาส Explorer เดิมทั้ง ห้า คลาสเนี่ย Dark Knight Night Lord อะไรพวกนี้เนี่ย มันก็มีอ่า Grow อะไรเนี่ย Event Achievement เหมือนกันนะฮะพอเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ เราก็ได้ Red Draco เหมือนกันนะฮะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเลเวลมันตันแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้นเนี่ยใครที่เล่นให้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ได้เนี่ยคือมันเป็นอะไรที่ ยากมากนะฮะแล้วยิ่งตอนนั้นทุกคนยังใหม่อยู่ด้วยเนี่ยคือจะมีน้อยคนมากนะฮะที่จะเล่น ทันเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ ภายในเวลาที่เขากำหนดมานะฮะดังนั้นเนี่ยการมาถึงของคลาส Explorer ทั้งสามเนี่ยทำให้ผมตื่นเต้นมากนะฮะที่เรากำลังจะได้ Red Draco และที่สำคัญนะฮะ Red Draco ตัวนี้นะฮะสามารถบินได้ นะฮะเพราะว่าไอของเดิมอ่ะที่บอกเซตก่อนนะเนี่ยมันบินไม่ได้นะฮะมันเป็น land อ่ะคือเวลามันเดินมันจะเดินเหมือนหมูป่าเวลาเราทำ quest เนี่ยมันก็จะเดินปุ๊บขึ้นไปหน้าผาไต่กระโดดกระโดดอะไรเงี้ยเหมือนหมูป่าเลยแต่ว่า Red Draco ตัวที่เรากำลังจะได้เนี่ยมันบินได้นะเห็นวงเล็บไหม gliding นะฮะคือมันล่อนได้นั่นเองคือบินได้นั่นแหละ นะโอเคไม่รอช้านะฮะเดี๋ยวผม จะออกไปเข้าตัว Night Lord เพื่อมารับรางวัลรางวัลนี้นะฮะ โอเค นี่นะเราเข้าเข้ามาเข้ามารับมังกรได้นะฮะเหมือนทุกๆคลาสเวลาคลาสใหม่เข้ามาเนี่ยสัตว์ขี่เราก็เอาตัวไหนรับก็ได้นะฮะรางวัลใน อ่า Event Achievement เนี่ยดังนั้นเนี่ยผมก็จะรับมาแล้วนะ <laughs> ตื่นเต้นนะเพราะว่า Red Draco เนี่ยมันเป็นตัวที่เท่ที่สุดเลยนะแถมคือตอนแรกผมคิดในใจว่า มันอาจจะต้องทำใจตรงที่มันจะเป็นตัวที่เป็น land อะเป็นตัวที่เป็น อยู่บนพื้นอย่างเดียวนะฮะแต่เขาปรับมานะฮะให้เป็นสายพันธุ์ใหม่นะฮะที่สามารถบินได้เดี๋ยวผมมาเปิด ก่อนเลยนะฮะ use exactly we use it เนี่ยนะ Red Draco มาแล้วหุยแล้วมันบินเร็วกว่าไลโกะด้วยนะมันมันมันดีกว่าหมาป่าด้วยนะหมาป่าเนี่ยหรือว่ามังกรของอีวานเนี่ยความเร็วแค่ เท่าไหร่อะความเร็วแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่พอมาเป็น Red Draco เนี่ยความเร็ว ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะมันบินได้แถมมันยังบินเร็วกว่าพวกด้วยนะ เชี่ยอย่างแจ่มว้าวแจ่มว้าวเดี๋ยวผมมาดูแวะมาดูไอ้นี่ก่อนนะ อ๋อแต่ว่าเหรียญของมันเนี่ยก็ เป็นบวก Defense สองร้อยนะฮะ แต่ว่าถ้าใส่มันก็จะเท่ไหมเพราะว่าเราเป็น Class Explorer ไงก็เป็น Master Explorer Medal มานะฮะนี่มังกรที่รัก โอ้ยสุดยอดนะฮะ นี่หืมกระโดดก็สูง ดีกว่ามังกรอีวานอีกมังกรอีวานพอเวลาเราไต่เนี่ยมันจะเละๆหน่อยนะฮะมันจะมันจะไม่มาไต่กับเรานะมันจะบินของมันไปนะฮะ นี่หูยสุดยอดแล้วเดินเร็วด้วยนะเดินเร็วกว่าพวกสัตว์ขี่ของอีวานกับมังกรเอรานมังกรมังกรอีวานหมาป่าเอรานอีกนะถึง ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เออมีอะไรอีกอะมันบินได้เดี๋ยวเราจะ test บินตอนนี้เราไม่มี quest นะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา สามารถให้มันบินได้โดยการให้มันบินไปที่ไหนไกลๆสักที่ตอนนี้ผมอยู่แผนที่มังกรนะเดี๋ยวผมจะลองให้มันบินไป Cape of Life แล้วกันนะ Auto Navigate นะ นี่ดูมันบินได้เป็นมังกรที่บินได้สุดยอดนะฮะ <laughs> โคตรดีใจเลยอะแล้วมันบินเร็วด้วยอะดูดิดูบินดูพี่เขาบิน เท่มากเลยนะฮะอันนี้แหละเพราะว่าถ้าใครเล่นมาตลอดเนี่ยก็จะรู้ว่า Red Draco เนี่ยเป็นสัตว์ ประจำตัวกับเหล่า Explorer นะถ้าใน พี ซี เนี่ยเลเวลสองร้อยเราก็จะทำ quest เอามันมาขี่ได้นะฮะแต่ว่าใน MapleStory M เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง Exclusive มากๆนะฮะ แล้วก็แถมยังมีเวลาเหลือเฟือด้วยนะฮะมีเวลาอีก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง วันเลยทีเดียวถึงแม้นะฮะสมมุติว่ารอบนี้ไม่ทันเนี่ยยังไงรอบหน้ามันยังมี Explorer Class อื่นๆเข้ามาแต่ยังไม่รู้ว่าเขาจะแจกหรือเปล่านะฮะเก็บมาได้ก็เก็บไว้ก่อนก็ดีนะฮะเพราะว่ามันก็ เป็นอะไรที่ Exclusive เนาะแล้วก็ไม่ได้ได้กันมาบ่อยๆง่ายๆด้วยนะฮะ โอ้ยดีใจนะฮะก็วันนี้ก็มา ขี่มังกร Red Draco ให้ดูนะมันจะดีกว่าอย่างที่บอกนะฮะถ้าเกิดว่าเป็น Red Draco เวอร์ชันอ่าเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเดิมของพวกคลาสเดิมเนี่ยมันจะบินมันจะบินล่องลอยไม่ได้อย่างนี้นะมันจะ เดินแบบหมูป่าอย่างที่บอกมันจะเดินปุ๊บพอถึงแง่งอะไรก็กระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปไงมันถือว่าเป็น อ่าเป็นเป็น land vehicle นะฮะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นบินได้อะสุดยอดนะเดี๋ยวเรามาดูที่ หน้าต่างของเรานะฮะ ก็จะเห็นเป็น Red Draco เรียบร้อยนะ สวยงามนะฮะ เป็น Explorer ที่สมบูรณ์แบบ <laughs> โอเคนะฮะ ยังไงวันนี้ก็มาขี่มังกร Red Draco ให้ดูกันประมาณนี้นะฮะ ถ้าชื่นชอบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจนะฮะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะฮะ กดติดตามด้วยนะฮะ เกี่ยวกับเกม MapleStory M นะฮะ หรือว่าจะมีเกมอื่นๆ เล่นควบคู่กันไปอย่างแน่นอนนะฮะ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะฮะ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกัน